ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้จัดตั้งครบทุกจังหวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดให้มีการประเมินผลศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ขึ้นมา โดยมีหลักการของโครงการ คือการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลของการปฏิบัติงานของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ของตำรวจภูธร และกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง แล้วนำผลการประเมินมาพิจารณาคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เพื่อมอบรางวัลให้เป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนให้เกิดการแข่งขัน และยกระดับการให้บริการ สร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง รวมทั้งช่วยให้เกิดการพัฒนาศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ของทุกจังหวัดทั่วประเทศ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการยกระดับของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ วิธีการประเมินผลแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง คือส่วนของกระบวนการปฏิบัติงาน Process หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งการประเมินออกเป็นสี่ด้านประกอบด้วย ด้านบุคลากร ด้านการปฏิบัติงาน ด้านการพัฒนาหน่วยงาน และด้านการแสวงหาความร่วมมือ ส่วนที่สอง คือส่วนการประเมินความพึงพอใจของประชาชน People สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการจ้างที่ปรึกษาในการโทรศัพท์ไปสอบถามความพึงพอใจของประชาชน เป็นผู้ใช้บริการศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง วิธีดำเนินการประเมินจะแบ่งการประเมินออกเป็นสองส่วนสำคัญ คือ ส่วนที่หนึ่ง ให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงภาคเก้า แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน และพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น ของแต่ละภาค ทำการประเมินศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ของตำรวจภูธรในสังกัด แล้วจัดเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย พร้อมส่งผลการประเมินให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน และพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล พร้อมทำการประเมินศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ของกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ และส่งผลการประเมินให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นกัน ส่วนที่สอง คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน จะพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น พร้อมแต่งตั้งคณะอนุกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน และพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อประเมินผลศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น โดยจะแบ่งการประเมินออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง คือศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง กลุ่มตำรวจภูธรจังหวัด จะทำการประเมินเฉพาะศูนย์ที่ได้คะแนนการประเมินในลำดับที่ หนึ่งถึงสาม ของแต่ละภาค ที่ทางคณะกรรมการของภาคได้ทำการประเมินไว้แล้วรวม ยี่สิบเจ็ด แห่ง แล้วนำคะแนนการประเมินมารวมกับคะแนนในส่วนของความพึงพอใจประชาชน โดยจะใช้คะแนนการประเมินรวมแล้วสองส่วน มาจัดเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย โดยคัดเลือกศูนย์ที่ได้คะแนนรวมลำดับที่ หนึ่งถึงเก้า เพื่อมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ กลุ่มที่สอง คือกลุ่ม สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส จะใช้คะแนนการประเมินรวมสองส่วน มาจัดเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย โดยคัดเลือกศูนย์ที่ได้อันดับที่หนึ่ง เพื่อมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ กลุ่มที่สาม กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จะใช้คะแนนการประเมินอยู่สองส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปรียบเทียบคะแนนจากการประเมินของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หากมีคะแนนการประเมินของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากการเปรียบเทียบแล้ว ก็จะได้รับการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ สำหรับจังหวัดที่ได้คะแนนการประเมินรวมสองส่วนเกินกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า จะมอบรางวัลชมเชยเป็นประกาศเกียรติคุณ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการประเมินศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น คาดว่าจะทำให้สามารถยกระดับคุณภาพการให้บริการของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ให้แก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานมากขึ้น ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง มีความภาคภูมิใจ และมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ทำให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมในการยกระดับศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ ทำให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแจ้งข่าวเบาะแสและความร่วมมืออื่นๆกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากขึ้น ในการดำเนินโครงการนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งที่ สิบหก ทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลและพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น โดยแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงคราม รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานคณะกรรมการ ต่อมาคณะกรรมการประเมินผลและพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น ได้มีคำสั่งที่ หนึ่ง ทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่งตั้งคณะอนุกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานและพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น ซึ่งคณะอนุกรรมการได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานและนำคะแนนดังกล่าวมารวมกับคะแนนในส่วนของการประเมินความพึงพอใจจากประชาชนและคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น เสนอคณะกรรมการประเมินผล ซึ่งคณะกรรมการประเมินผลและพิจารณาคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น ได้ประชุมเพื่อทำการพิจารณาผลการคัดเลือกศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ดีเด่น เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว และได้นำเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความเห็นชอบและมอบรางวัลในวันนี้